สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 15 กันยายน 2558 นะคะ กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณดาดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม 4 เรื่องราววันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เรื่องแรกค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ก็ได้มีการชูนโยบายนะคะ หวังที่จะปฏิรูปในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อที่จะเปลี่ยนโครงสร้างประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวจะนำคุณผู้ชมนั้นไปพบกับนิทรรศการภาพถ่ายนะคะ น่าสนใจมากๆ ซึ่งถือว่านิทรรศการภาพถ่ายในครั้งนี้เกิดขึ้นจากดินแดนต้นกำเนิดมนุษยชาตินั่นเองค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวที่มีการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม ให้เป็นแบตเตอรี่คุณภาพสูงค่ะ ด้วยการใช้เทคโนโลยีแสงซินโครตรอน แล้วพอค้นพบเสร็จแล้วก็ได้มีการส่งต่อองค์ความรู้อันนี้ไปสู่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่งท้ายช่วงนี้ด้วยเรื่องราวของงานเทคโนโลยีโชว์ค่ะ ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ได้มีการจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ งานจัดขึ้นวันนี้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ก่อนที่จะไปร่วมงานนี้กันค่ะ
สี่เรื่องราววันนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เรื่องแรกค่ะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่าสวทน.นะคะ ได้มีการจัดเวทีปฏิรูปวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งที่ 2 เกิดขึ้นค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าสร้างอนาคตประเทศไทยด้วยนวัตกรรม เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม ติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่า ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงผ่านที่สำคัญจากประเทศที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยประสิทธิภาพการผลิตไปสู่การเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม จากรายงานดัชนีนวัตกรรมโลกที่จัดทำโดยองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลก ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรได้จัดให้ไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่กำลังเรียนรู้ และมีศักยภาพที่จะยกระดับประเทศสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม และสังคมแห่งความรู้ การวางเป้าหมายอนาคตของประเทศที่ชัดเจน ที่จะมุ่งพัฒนาประเทศไปในทิศทางดังกล่าวจึงถือเป็นเรื่องสำคัญ และจากประสบการณ์ของประเทศที่สามารถหลุดพ้นจากกับดักรายได้ประเทศปานกลาง ต่างใช้การลงทุนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่ประเทศรายได้สูง และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรให้ดีขึ้น โดยรัฐบาลจะมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนประเทศ โดยภายในปี 2559 ที่จะถึงนี้ รัฐบาลได้คาดหวังให้ประเทศไทย มีการลงทุนวิจัยและพัฒนาไม่ต่ำกว่า1% ของ GDP และเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า2% ของ GDP ภายในปี 2564 โดยมุ่งหวังให้สัดส่วนการลงทุนวิจัยและพัฒนาในปี 2564 70% เป็นการลงทุนโดยภาคเอกชน ดังนั้นทางภาครัฐจึงต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไปเป็นผู้อำนวยความสะดวก และสร้างสภาพแวดล้อมในการทำนวัตกรรม ให้กับภาคเอกชน ได้สามารถใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ต่อยอดสู่การทำนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในปี 2564 โดยไทยจะมีบุคลากรวิจัยและพัฒนาไม่ต่ำกว่า 25 คน ต่อประชากร 10,000 คน เพื่อรองรับการขยายการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาของประเทศ ที่มีภาคเอกชนเป็นผู้นำ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ
การที่จะสร้างอนาคตของประเทศของเราด้วยนวัตกรรมนะคะ ภาครัฐเนี่ยพร้อมอย่างยิ่งเลยที่จะสนับสนุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมหรือว่าสร้างปัจจัยต่างๆ ให้เอื้ออำนวยต่อการนำนวัตกรรมไปใช้ หรือว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลากร หรือว่านักวิจัยต่างๆ ให้เพียงพอต่อการขยายงานวิจัยต่างๆ แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ หรือว่าจะเป็นในด้านของความเหลื่อมล้ำเพราะว่าบางคนเนี่ยที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆ อาจจะคิดว่า โอกาสต่างๆ มาไม่ถึงพวกเขาต้องมีการนำเอานวัตกรรมต่างๆที่คิดค้นได้เนี่ยไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามชุมชนต่างๆ ให้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมีคุณค่ามีมูลค่ามากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะขยายโอกาสในเชิงพาณิชย์ได้ขึ้นไปอีกค่ะ สามารถใช้วิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีนำไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมต่างๆนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ เป็นเรื่องราวของการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมค่ะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนค่ะ ได้มีการใช้แสงซินโครตรอนศึกษาและก็พัฒนาวัสดุในแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้มีคุณภาพสูงมากขึ้น พร้อมทั้งพร้อมแล้วที่จะส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้มีการวิจัยและก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงนั่นเองค่ะศาสตราจารย์นาวาอากาศโท ดร.สราวุธ สุจิตจร ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนได้กล่าวว่า แบตเตอรี่ที่เราใช้งานในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายประเภท หนึ่งในแบตเตอรี่ที่กำลังนิยมใช้อย่างกว้างขวางในวงการอิเล็กทรอนิกส์ก็คือแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม ซึ่งตัวเก็บพลังงานไฟฟ้าชนิดนี้ในปัจจุบันมีการใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่นใช้กับโทรศัพท์มือถือ iPad แล็ปท็อป กล้องวิดีโอ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดอื่น ๆ เนื่องจากมีข้อดีก็คือมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา พกพาสะดวก มีระยะเวลาใช้งานก่อนประจุไฟใหม่ยาวนานขึ้น มีความหนาแน่นของพลังงานสูง ทำให้สามารถใช้งานได้นานโดยไม่จำเป็นต้องกระตุ้นก่อนการใช้งานหลังจากเก็บไว้เป็นเวลานาน มีอัตราการคายประจำตัวเองต่ำ ไม่ต้องดูแลรักษามาก นอกจากนั้นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมนี้ยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า เช่นรถยนต์ไฮบริด รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริด และรถยนต์ไฟฟ้า อีกทั้งยังมีความพยายามที่จะนำแบตเตอรี่ชนิดนี้ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ อย่างเช่นด้านของอวกาศ ด้านการทหาร ด้านการไฟฟ้า และด้านสาธารณูปโภคอีกด้วย ทางด้านของดร.พินิจ กิจขุนทศ นักวิจัยได้กล่าวเอาไว้ว่า ความสามารถในการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนที่สำคัญ ขึ้นอยู่กับชนิดและสมบัติของวัสดุที่นำมาทำขั้วลบและขั้วบวก ซึ่งงานวิจัยนี้ผู้วิจัยได้ประยุกต์ใช้เทคนิคการดูดกลืนรังสี X จากแสงซินโครตรอน เพื่อศึกษาและพัฒนาศักยภาพของวัสดุชนิดใหม่สำหรับแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม โดยวิเคราะห์วัสดุที่จะนำมาใช้เป็นขั้วบวกในแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม และได้พัฒนากระบวนการสังเคราะห์โดยใช้เทคนิคอิเล็กโทรสปินนิ่งเพื่อสังเคราะห์เส้นใยคาร์บอนในระดับนาโนเมตร ที่มีการเกาะตัวของสารแม่เหล็กชนิดเฟอร์ไรต์ต่างๆบนเส้นใยนาโน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของขั้วบวกนี้ แสงซินโครตรอนได้ถูกประยุกต์ใช้ในการศึกษาโครงสร้างเชิงลึกในระดับอะตอมของสารแม่เหล็กชนิดดังกล่าว เพื่อให้เข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของศักยภาพที่เกิดขึ้น อีกทั้งเมื่อสามารถเข้าใจถึงโครงสร้างของสารเหล่านี้แล้ว องค์ความรู้ดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาสารอื่นๆ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้อีก งานวิจัยนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน และศาสตราจารย์ดร.สันติแม้นสิริ หัวหน้ากลุ่มวิจัยวัสดุเชิงฟิสิกส์ขั้นสูง จากสาขาวิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผลจากการวิจัยพบว่าสารที่ศึกษาดังกล่าว สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไปใช้เป็นขั้วบวกสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนศักยภาพสูง ได้ดีกว่าการใช้วัสดุแบบดั้งเดิม โดยองค์ความรู้ที่ได้นี้จะถูกส่งต่อไปยังภาคอุตสาหกรรม ในการผลิตและใช้งานจริงต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
แน่นอนค่ะว่าในส่วนของแสงซินโครตรอนนั้นจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยยกระดับแล้วก็คุณภาพของแบตเตอรี่ที่มีชื่อว่าลิเธียมนั้น มีคุณภาพมีศักยภาพสูงมากยิ่งขึ้น สิ่งที่จะต้องเห็นต่อจากนี้หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ต้องทำต่อจากนี้ไปทำอย่างไร ที่เราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ในเชิงของภาคอุตสาหกรรมนำไปสร้างมูลค่าและก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนำคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับนิทรรศการภาพถ่ายนะคะซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างอพวช.ค่ะองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีและสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเคนยานะคะเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจค่ะรับชมนิทรรศการภาพถ่ายที่มีชื่อนิทรรศการว่า Cradle of Mankind ณ ดินแดนต้นกำเนิดมนุษยชาติค่ะจัดตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะและจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมค่ะจัดนิทรรศการในครั้งนี้ขึ้นที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช.อาคารจัตุรัสจามจุรีสแควร์ชั้น 4 นั่นเองค่ะ สำหรับนิทรรศการในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะเผยแพร่ความรู้ทางด้านโบราณคดีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชนเผ่าต่างๆที่ยังคงดำรงวิถีชีวิตอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเคนยาในบริเวณโดยรอบทะเลสาบเทอร์คานาซึ่งปัจจุบันนั้นมีหลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าบริเวณดังกล่าวคือแหล่งต้นกำเนิดเผ่าพันธุ์แรกเริ่มของมนุษยชาติเมื่อ 2 ล้านปีที่ผ่านมา คุณประสิทธิพรเวชประสิทธิ์เอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีกล่าวว่ากระทรวงการต่างประเทศได้ให้ความสำคัญกับประเทศเคนยาอย่างมากเนื่องจากเคนยาเป็นประตูสู่แอฟริกาตะวันออกเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศอีกทั้งยังเป็นหัวหาดสำหรับไทยในทวีปแอฟริกาเพื่อที่จะลงทุนในอนาคตดังนั้นเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับชาวไทยได้รู้จักกับแอฟริกาตะวันออกในอีกมุมมองหนึ่งซึ่งมิใช่ความยากจนความแห้งแล้งหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่จะเป็นแอฟริกาตะวันออกที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและอารยธรรมที่งดงามที่ยังคงสืบทอดจากชนเผ่าดั้งเดิมมาอย่างยาวนานผ่านมุมมองนักเขียนและช่างภาพมืออาชีพของไทยในการสื่อสารด้วยภาพพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวที่พบเห็นทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีจึงได้มีโอกาสเชิญคุณดวงดาวสุวรรณรังสีศิลปินช่างภาพบรรณาธิการนิตยสาร GM Travel และคุณสุวัฒน์อัศวชัยชาญบรรณาธิการนิตยสารสารคดีรวมถึงสื่อมวลชนชาวไทยคณะแรกที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปยังดินแดนแห่งนี้เพื่อทำการร่วมสำรวจวิถีชีวิตและวัฒนธรรมในประเทศเคนยาและแทนซาเนียรวมระยะทางกว่า 7,000 กิโลเมตรเป็นเวลาถึง 12 วันเพื่อทำการบันทึกภาพและเรื่องราวของภูมิทัศน์ธรรมชาติอันมหัศจรรย์ตลอดจนสีสันทางวัฒนธรรมของวิถีชีวิตผู้คนในดินแดนซึ่งกาลเวลาและปราการธรรมชาติได้กั้นแบ่งจากโลกภายนอก นับตั้งแต่อดีตกาลจนกลายมาเป็นนิทรรศการภาพถ่ายชุดนี้เกิดขึ้น โดยทางคุณกันนิกาวงทองสิริรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.ได้กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีและสถานทูตสาธารณรัฐเคนยาได้ให้เกียรติกับทางอพวช.
นำภาพถ่าย Cradle of Mankind ณ ดินแดนต้นกำเนิดมนุษยชาติ นำมาจัดแสดงที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช ในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นความร่วมมือกันทางวิชาการของทั้งสองประเทศ ในด้านมนุษยวิทยา ชีววิทยา ธรณีวิทยา ตลอดจนโบราณคดี ซึ่งถือเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ให้กับหน่วยงานของประเทศไทยในอนาคต ตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชน และประชาชนคนไทยได้ทราบถึงข้อมูล และมีความเข้าใจในสภาพความเป็นอยู่ วิถีชีวิตของชาวแอฟริกาตะวันออก ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้คนไทยได้เรียนรู้ รู้จักเพื่อนร่วมโลกของเราใบนี้ให้มากยิ่งขึ้น อันจะนำมาซึ่งการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ ให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
นิทรรศการนี้นะคะก็จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเลยค่ะ จัดยาวเหมือนกันนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ไปเยี่ยมชมกันค่ะ
ค่ะ
ลองไปดูกันนะคะ เป็นการเปิดโลกทัศน์แล้วก็รู้จักกับประเทศที่อยู่ทางแถบแอฟริกาตะวันออก รู้จักกับเพื่อนร่วมโลกของเราให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงแอฟริกาตะวันออกบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ ลองไปดูค่ะ เพราะว่ามีความรู้ในเรื่องราวของโบราณคดี มนุษยวิทยา ชีววิทยา แล้วก็ด้านอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ เป็นการเปิดรับองค์ความรู้แบบใหม่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เรานำมาเสนอจะเป็นการประชุมวิชาการเป็นนิทรรศการที่ดูคร่ำเครียด
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ค่ะ ชวนไปดูเป็นนิทรรศการของภาพถ่ายบ้าง ไปดูกันว่าในมุมมองของนักเขียน หรือว่ามุมมองของช่างภาพเนี่ยเขาจะถ่ายทอดความรู้แล้วก็สิ่งดีๆเหล่านี้ออกมาเป็นแบบไหน คงจะงดงามแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะสำหรับงานดีๆจัดขึ้นนะคะในวันนี้แล้วค่ะสำหรับงานเทคโนโลยีโชว์นั่นเองค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดย สวทช หรือว่าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ จัดร่วมกับหน่วยงานวิจัย แล้วก็ภาคการศึกษาค่ะ จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้กับเหล่าภาคเอกชน ได้นำผลงานวิจัยเหล่านี้ไปขยายผล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศของเราค่ะ คุณสุวิภาวรรณสาทบผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้เปิดเผยถึงการจัดโครงการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ในปี 2558 ว่า เป็นการจัดขึ้นครั้งที่ 2 หลังจากการจัดงานครั้งแรกประสบผลสำเร็จ และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยงานครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 15 กันยายนที่โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางสวทช ได้ขยายความร่วมมือกับหน่วยงานวิจัย และภาคการศึกษา 8 แห่ง ทำให้มีผลงานวิจัยพร้อมขับเคลื่อนสู่เชิงพาณิชย์มากถึง 82 ผลงาน ครอบคลุมทุกกลุ่มอุตสาหกรรม เช่น อาหารและเครื่องดื่ม เครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ การเกษตร เวชสำอาง และพลังงานนำมาจัดแสดงให้ผู้ประกอบการและภาคเอกชน เลือกชมผลงานในราคาถูก ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ภาคเอกชนที่สนใจ นำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีไปต่อยอด หรือขยายผลเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมผลงานวิจัยและเทคโนโลยีโชว์ได้ในวันนี้ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 17 น.ตรง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02-564-8000 หรือว่าเข้าไปชมรายละเอียดทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ www.nstda.or.th ค่ะ
ยังมีเวลาอีกครึ่งวันนะคะ เพราะว่านิทรรศการสำหรับโครงการในครั้งนี้ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 แล้ว จัดเสร็จสิ้นในช่วงเวลา 17 นาฬิกาก็ยังมีโอกาสในการที่จะไปชมเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยงานวิจัย ในครั้งนี้มีถึง 82 ผลงานด้วยกันนะคะ ที่กำลังรอในส่วนของภาคเอกชน จะสามารถนำไปต่อยอดในส่วนของเศรษฐกิจ เป็นการเพิ่มมูลค่าได้อย่างไร นี่คือโจทย์สำคัญค่ะ ที่ทางรัฐบาลนั้นมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานั้น การมอบหมายนโยบาย ที่ประเทศไทยจะต้องขับเคลื่อนด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมณวันนี้ งานวิจัยมีออกมาเยอะแยะมากมายแล้วล่ะค่ะ แต่เราจะทำอย่างไรให้งานวิจัยต่างๆ เหล่านี้เกิดการพัฒนาได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานวิจัยที่ทำเพื่อขึ้นหิ้งแต่สามารถนำไปขึ้นห้าง แล้วก็นำไปต่อยอดในเชิงของการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ คงต้องรอทุกๆ ส่วนที่เกี่ยวข้องทุกๆ ภาคส่วน ภาครัฐเริ่มแล้ว ภาคเอกชนเริ่มแล้ว สิ่งที่จะทำต่อไปนี้คือการร่วมมือกันนั่นเองค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตข้างหน้าประเทศไทยของเราจะขับเคลื่อนด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้คือ 4 เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของ MOST UPDATE ที่เรานำมาฝากเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ในช่วงหน้า Most World วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ